มาดูทฤษฎีบทอีกทฤษฎีบทหนึ่งนะครับ เรื่องความยาวของเส้นสัมผัสนะครับเขาบอกว่า จากจุดจุดหนึ่งภายนอกวงกลมเนี่ยลากเส้นสัมผัส วงกลมได้2เส้น แล้วก็2เส้นนี้จะต้องยาวเท่ากันนะครับ ตอนนี้ก็คือมีจุด C นะครับลากมาสัมผัสที่ A ที่ B เขาบอกว่า AC จะต้องเท่ากับ BC นะครับหรือ CB นี่แหละนะครับ โอเคมาดูกันว่ามันเท่ากันได้ยังไงครับ อันดับแรกเลยเราลองลากนะครับเส้นตรงจากจุด C มาหาจุดศูนย์กลางจุด O เสร็จแล้วนี่ให้เราวาดรัศมีนะครับก็คือ OA OB นะครับ OA กับ OB คือรัศมีของวงกลม เพราะฉะนั้น OA กับ OB เนี่ย เท่ากันนะครับ และเราก็จะได้อีกว่ามุม A กับมุม B เนี่ยเป็นมุมฉากนะครับ เพราะอะไรฮะเพราะเป็นมุมที่เส้นสัมผัส นะครับ ทำกับเส้นรัศมีนั่นเองคือพูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้สามเหลี่ยม2รูปเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ตอนนี้นะครับ คือ ฉากบนกับฉากล่างเนี่ยนะครับ แล้วก็ได้ว่ามีรัศมี2เส้นเท่ากันนะครับ ให้เป็น R ก็แล้วกัน OA ก็เป็น R OB ก็เป็น R แล้วก็มีด้าน x ใช้ร่วมกัน พูดแบบนี้ก็แล้วกัน สามเหลี่ยม2รูปมีด้านร่วม x มี r เท่ากัน และเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูที่ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสว่ายังไงล่ะ ด้านที่เหลือก็จะต้องหาได้แน่นอน ในรูปตัวแปรแบบนี้นะครับ ก็คือ ด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองลบด้วยด้านประชิดมุมฉากกำลังสองอีกด้านหนึ่งนะครับ เติม square root เข้าไปก็จะเป็น ด้าน AC นั่นเอง ในทำนองเดียวกัน BC ก็คือ square root x กำลังสองลบ r กำลังสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า เส้น AC ยาวเท่ากับ BC นะครับ เส้นสัมผัสของวงกลม2เส้นนี้จะต้องยาวเท่ากันแน่นอน ครับผม จบทฤษฎีบทนี้ สวัสดีครับ